สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับวันนี้ผม จะมาเล่าถึงเรื่องราวนะครับของ การทำงานของผมนะครับหรือว่าแชร์ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ให้กับ เพื่อนๆที่ใช้รถได้รับฟังกันนะครับ วันนี้จะไม่รีวิวในการเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรมากมายนะฮะก็จะเล่า เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับ เอาไว้ ให้เพื่อนๆที่ใช้รถเนี่ย ได้นำไปใช้กันนะครับ สืบเนื่องมาจากว่ามี ลูกค้านะครับ ขับรถเข้ามาที่อู่ตอนที่เขาขับรถมาผม พอดีผมกำลังทำงานนะก็กำลังซ่อม อีกคันหนึ่งนะครับทีมงานก็รับงานไว้นะครับ ก็คำพูดแรกที่ลูกค้าหรือว่าเจ้าของรถนะครับเขาก็บอกว่าให้เช็ค หัวฉีดกับปั๊มให้หน่อยนะครับ เนื่องจากว่ารถเนี่ย ไม่มีแรงนะครับวิ่งไม่ออกนะครับ ซึ่งผมก็ได้ใช้เครื่อง ของผมเช็คนะครับเพราะว่าผมต้องเช็ค แรงดันน้ำมันไหลกลับนะครับและแรงดันที่อยู่ในท่อรั่ว แรงดันที่อยู่ในท้ายรางนะครับ ซึ่งปรากฏว่า ค่อนข้างที่จะปกตินะครับ ผมก็แปลกใจนะก็ทำการเลื่อนรถเพื่อจะเข้าไปเทส อีกที่หนึ่งนะครับปรากฏว่า ในการเลื่อนรถเนี่ยก็เข้าเกียร์ได้ปกตินะครับแต่ว่า รถค่อนข้างจะหน่วงมากๆนะฮะแล้วรถวิ่งไม่ออกจริงๆนะครับแต่มันไม่ได้วิ่งไม่ออกเพราะว่าหัวฉีดหรือว่าปั๊มนะครับ มันวิ่งไม่ออกเนี่ยเพราะว่าผมว่ามันมีปัญหาเรื่อง คลัตช์นะครับเรื่องคลัตช์น่าจะมีปัญหานะครับผมก็ได้อธิบายให้กับเจ้าของรถนะครับว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องยก คลัตช์ลงมาเช็คให้ก่อนนะครับ ซึ่งหัวฉีดเนี่ย มันเป็น อีกส่วนหนึ่งนะที่จะทำให้รถไม่วิ่งได้แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นที่ ชุดคลัตช์มันมีปัญหานะครับ ถามว่ารถบางคันเนี่ยผมเคยเจอนะฮะ ถึงแม้คลัตช์หมดนะเขาก็ยังวิ่งได้นะผมแปลกจริงๆนะอย่างเช่น นาวาร่า6เกียร์เนี่ย คลัตช์หมดแล้ว มันวิ่งได้นะ มันวิ่งแบบหน่วงๆแต่เขาก็วิ่งมานะฮะ หรือว่าจะเป็น Mazda BT 50 Pro นะฮะ ผมก็แปลกใจจริงๆนะครับ แต่ว่า จริงๆชุดคลัตช์เนี่ย ผมก็ได้วิเคราะห์แล้วนะครับว่าคลัตช์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ขนาดที่มันใหญ่โตมโหฬารเนี่ย มันก็อาจจะ มีส่วนที่ทำให้การขับเนี่ยมันไม่เหมือนรถรุ่นเก่านะที่มีผ้าคลัตช์ที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็น8นิ้ว8นิ้วครึ่งนะหรือว่า9นิ้วนะครับ พวกนี้คลัตช์หมดแล้วมันจะอยู่กับที่เลยนะครับประกอบกับรถรุ่นเก่าๆนะครับ มันไม่มีระบบที่เป็น เทอร์โบที่เป็นแปรผันนะครับ พวกเทอร์โบแปรผันเนี่ย มันสามารถตอบสนอง เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ส่งกำลังออกไปนะครับสังเกตดูนะครับว่าคลัตช์ที่ผมยกออกมาเห็นไหมฮะอีกฝั่งหนึ่งมันหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งเจ้าของรถก็รอดูอยู่นะเขาก็เห็นนะครับ ว่า ตัวของ ชุดคลัตช์เนี่ย มันหมดนะครับมันก็วิ่งไม่ออกนะครับ เพราะว่าการติดเครื่องอะไรเนี่ยผมก็ให้ดูกราฟของหัวฉีดเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะปกตินะครับฉะนั้นผมก็มาแชร์เรื่องราวนี้ให้กับ เพื่อนที่ใช้รถนะครับว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าไม่ได้แก้ปัญหาโดยตรงนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเงินนะโดยใช้เหตุนะครับอาจจะเสียเงินซ้ำซ้อนนะเดี๋ยวจะมีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งคือ เปลี่ยนทุกอย่าง ที่มันไม่เสีย นะครับ ฉะนั้น ก็มีการแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ดูด้วยนะครับว่า มันเป็นแบบนี้นะครับเผื่อ เพื่อนๆที่ใช้รถเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ จะได้ ไม่เสียเงินมากนะครับ แล้วก็ จะได้แก้ให้มันตรงจุดนะครับยังไงก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ เจอผมได้คลิปใหม่นะครับ ว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับรถก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณมากมายเลยครับ